โอ้โห นี่ครับหนึ่งอาการสาเหตุนะครับเนาะ ครับผม อาการสาเหตุหลักนะครับ เนี่ย ปัญหาเล็กๆนะครับ มดเข้านะครับ อาการนี้นะครับ อ่าทำให้ซีพัง ระเบิดเลยนะครับนะซีระเบิดไหม้นะครับ แผงวงจรไหม้นะครับเนาะ ครับ กล่องชุดนี้ control พังนะครับ control เสีย ครับผม อย่าปล่อยให้เรื่องเล็กๆทำให้เกิดปัญหาใหญ่นะครับผม เดี๋ยววันนี้เราถอดนะครับ เปลี่ยนกล่องเลยนะครับ กล่องนี้นะครับเนาะ จริงๆมันซ่อมได้แหละซ่อมแผงแต่อย่างนี้ไหม้หมดนะครับ ไม่ซ่อมดีกว่าเนาะหากล่องใหม่มาใส่เลยนะครับ ครับเดี๋ยวเราถอดออกแล้วก็เปลี่ยนเปลี่ยนใหม่เลยครับ ชุดนี้ พัง ระเบิดนะครับไหม้คิวเนี่ยจากปัญหาสาเหตุเล็กๆเลยครับ มดเท่านั้นครับ ที่เข้ามานะครับ แล้วมันทำให้มีน้ำซึม เปียกหมดครับ มันมดวางไข่ไงครับ